ทุกคนรู้ไหมคะว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนสำคัญของโลกเลยนะ เดือนนี้เป็นเดือนของการรณรงค์ด้านของสุขภาพจิตของพวกเรา สุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพใจ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกนะ ดับเบิลยู เอช โอ เขาได้บอกมาแล้วว่า จากการสำรวจทุกๆปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีคนที่มีอาการซึมเศร้า มีอาการกังวล อาการเครียดเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอาตัวเลขง่ายๆผู้คนรอบโลกเนี่ยกำลังประสบปัญหาของความรู้สึกซึมเศร้าของความรู้สึกว่าไม่มีพลังใจในชีวิตเนี่ย สองร้อยสี่สิบหก ล้านคนทั่วโลก แล้วก็คนที่เป็น anxiety วิตกกังวลอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านคนทั่วโลก นี่คือตัวเลขที่เช็คได้ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะคนได้เริ่มสร้าง awareness ลองมาดูตัวเองซิว่าเรามีอาการซึมเศร้า เรามีอาการกังวลเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือถ้าบางคนที่เริ่มเกิดขึ้นแล้ว คุณอยากขอทำวิดีโอนี้ให้กับทุกคน เพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยได้เริ่มกลับมานะดูแลสุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพใจของตัวเอง แล้วเราจะได้ aware จะได้เห็นว่าเฮ้ยลูกเราผู้คนรอบข้างเขามีอาการแบบนี้หรือเปล่า แล้ววันนี้คุณแนนมี ห้า เทคนิคที่ให้ทุกคนได้ลองมาฝึกกัน จากการรวบรวมงานวิจัยขององค์การอนามัยโลก แล้วก็งานวิจัยต่างๆ ที่สามารถช่วยเราได้ เยียวยาเราได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พวกเราเองจะต้องฝึกเทคนิคนี้เนี่ยให้เป็นธรรมชาติให้เป็นนิสัย วันละนิดวันละหน่อย เหมือนเราค่อยๆเคลื่อนย้ายอะไรบางอย่าง วันเดียวมันอาจจะไม่เห็นผล แต่ถ้าเราค่อยๆเพิ่มนิสัยไปวันละนิด ห้านิสัยนี้ไปวันละนิดเวลาที่เราจับตัวเองได้ทันว่าเรามีอาการซึมเศร้า ว่าเรามีอาการวิตกกังวล มันเกิดอาการขึ้นมันจะได้ไม่สะสม พวกเราทุกคนเป็นมนุษย์ พวกเราสามารถที่จะซึมได้เศร้าได้ กังวลได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เนาะ แต่ทีนี้หน้าที่เราคือการจับความรู้สึกตัวเองให้เก่ง แล้วก็ลองเอาห้าเทคนิคนี้ไปใช้กัน อย่างแรกเลย เวลาที่เรารู้สึกว่าเราเครียด รู้สึกว่ามันสะสม รู้สึกว่าร่างกายมันเริ่มตึงนะ ทักษะแรกที่เราจะต้องฝึกเลยก็คือทักษะ slow down slow down คือการทำให้ตัวเองช้าลง การหายใจช้า การทำให้เราหายใจอย่าง relax ผ่อนคลาย การฝึก mindfulness การฝึกทักษะการรู้ตัว การฝึกสมาธิ เริ่มเป็นทักษะที่กว้างขวางขึ้น ยอมรับจากในวงการแพทย์มากขึ้น ยอมรับจากในวงการบำบัดมากขึ้น เรามีงานวิจัยหลายงานวิจัยมากที่ทำให้เราเห็นว่าเวลาที่เราเกิดอาการตึง ซึม เศร้า energy เราเนี่ยมันจะเริ่มหดหู่ บางคนเนี่ยเป็นโรคเครียดเยอะ เพราะว่าพวกเราทำอะไรเร็วมาก พูดเร็ว ตอบโต้เร็ว เร็วไปหมดเลย รีบตั้งแต่เช้า ออกไปทำงานรีบตั้งแต่เช้าเลย อยากให้เราได้จับตัวเองให้เก่ง คีย์แรกเลยในการที่ทำให้เราได้ค่อยๆไม่ให้มันสะสมเนี่ย ให้เราจับตัวเองให้เก่งทุกครั้ง อย่างเวลาที่เราจะโกรธใคร เวลาที่เราจะหัวเสียกับใคร เวลาที่เราจะกังวลกับเรื่องอะไรเนี่ย ให้เรากลับมาค่อยๆทำให้ร่างกายเราช้าลง ถ้าคุณแอนให้ตัวอย่าง เวลาที่คุณแอนรู้สึกเครียดๆจากงาน เพราะว่างานมันรุมมากเลย ในแต่ละวัน คุณแอนก็จะเดินไปช้าๆ เดินไปล้างจาน เดินไปค่อยๆชงกาแฟ ทำให้เราได้ break pattern อะไรบางอย่าง ในความเร่งรีบ ในความที่จะพยายามที่จะตอบโต้อะไรออกไป ให้เรา slow down นะ และสิ่งนี้เราสามารถฝึกได้ทุกเช้า ก่อนเราออกไปทำงานเนี่ยนะ สัก สาม นาทีถึง ห้า นาที เราจะจับพวงมาลัยรถ ให้เราค่อยๆ หายใจให้ร่างกาย slow down จำคำนี้ไว้ slow down ช้าๆ ช้าๆ ไม่ได้หมายความว่าทำอะไรไม่ทันนะ ช้าๆ เพียงแค่ สามถึงห้า วินาทีเนี่ยก็สามารถช่วยเราได้แล้ว กลับมาที่ลมหายใจให้เรา relax กลับมาที่ความ ให้ลมหายใจเราค่อยๆทำให้เราผ่อนคลาย นะทำนี้บ่อยๆ แล้วเดี๋ยวร่างกายเราจะชินเอง เวลาเราเจอเรื่องอะไรที่มันตึงๆ หรือมันเร่งรีบเราเนี่ย ให้เรา กลับมา slow down อย่างที่สอง ให้พาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติบ้าง เช่น ลองเดินบนพื้นหญ้าบ้างนะ grounded to the nature ให้เรา ground กับ สิ่งที่เป็นพลังของธรรมชาติสม่ำเสมอ ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีประเพณีที่เขาเรียกว่า forest bathing หรือการให้ป่าเนี่ยอาบน้ำเรานะบางคนใช้เวลาทั้งเดือนเลย ทำงานทำโปรเจกต์ ขอลาหยุดสักวันเสาร์อาทิตย์นะเดือนละครั้งออกไปเดินป่า ออกไปรับลมรับพลังจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่คุณแอนชอบมากเลย คือเวลาที่เราหมดแรงเนี่ย แรงเรามันไม่พอเนี่ย เราก็ลองออกไปให้แรงของธรรมชาติเนี่ยเขาค่อยๆเยียวยาเรา ฮีลเรา มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ทีนี้มันก็ต้องเกิดการเตรียมพร้อมของพวกเราทุกคนที่เอาพลังนั้นเนี่ยกลับมา ข้อแรก slow down กับการทำงานของเรา การวางแผนสิ่งที่เราจะต้องจัดการ เวลาที่เรามีความ anxiety หรือความเครียดเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่เราเริ่มจัดการชีวิตไม่ได้ เราก็ต้องกลับมาเอาพลังธรรมชาติกลับมาจัดการกับตัวเองอีกรอบหนึ่ง ข้อสาม เราต้องจำกัดสิ่งที่มันดึงเราออกไปจากความสงบ อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยมือถือเป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนเริ่มรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง ไม่พอใจในชีวิตที่เรามีอยู่ มันเกิดการเปรียบเทียบอะไรบางอย่าง ข้อแรกที่คุณแอนจะแนะนำให้นักเรียนทุกคนเวลาที่เข้ามาปรึกษาส่วนตัวเนี่ย คุณแอนจะให้พวกเขาใช้เวลากับมือถือให้น้อยที่สุดเลย คุณแอนจะเรียกว่ากล่องวิเศษนะ คือเก็บมือถือ อันนี้กล่องอาจจะน้อยไปหน่อยนะ อันนี้ตัวอย่าง เอากล่องใหญ่ๆหน่อย ครูแนนจะให้ทุกคนเนี่ยเก็บมือถือไว้ในกล่อง แล้วก็เก็บไว้ไม่ต้องดูเลยในช่วงที่เราสามารถทำได้ หรือถ้าใครที่ต้องใช้มือถือเนี่ยเราก็ตั้งเวลาไว้ว่าเฮ้ยเราจะเช็คมือถือชั่วโมงละครั้งในเรื่องที่มันสำคัญ แต่ถ้าเราไม่จำเป็นต้องเช็คมือถือขนาดนั้นเนี่ยเราเก็บไว้ในกล่องพิเศษเลย แล้วก็มาโฟกัสในสิ่งที่เรากลับมาดูแลตัวเอง อย่างเช่นถ้าเราไปเดินป่าอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องดูมือถือเลย ถ้าอยากถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ค่อยตั้งเวลาไว้สักสองชั่วโมงเอามาถ่ายรูป ถ้าอยากโพสอะไรก็โพส แต่ไม่ต้องมานั่งดู notification ไม่ต้องมานั่งดูว่าวันนี้เฮ้ยใครส่ง message หาเรา notification ชอบรูปของเราชอบวิดีโอของเรามากเท่าไหร่ ให้เราวางไปเลย เวลาที่เราได้กำจัดหรือ get rid of distraction เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามีเวลาเป็นของตัวเอง เรามีเวลาในการทำอะไรเป็นของตัวเอง เราได้มาดูแลตัวเอง เราได้ไปอาบน้ำดีๆ เราได้แบบมามาร์กหน้า เราได้มาทำอะไรที่มันเป็นการ self care ตัวเองจริงๆ ข้อสามเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งดูว่าอะไรบ้างที่มันทำให้พวกเราเกิดอาการ panic เกิดอาการไม่ happy ไม่มีความสุข ซึมเศร้า วิตกกังวล หลายๆคนอาจจะเป็นเรื่องของงาน เราจะต้องหาเวลาในการที่เราลงไปทำงานอย่างเต็มที่แล้วเราก็ต้องมีเวลาให้กับตัวเอง เราต้องมีเวลาในการที่เรามาเยียวยาตัวเอง การกำจัดสิ่งที่เป็น trigger เราเนี่ยนะเราต้องมานั่งดูด้วยความเป็นจริง เคสของนักเรียนครูแนนบางคนเนี่ยเป็นคนชอบปาร์ตี้มาก ซึ่งปาร์ตี้เนี่ยไม่ผิดอะไร แต่ทุกครั้งเวลาที่ออกไปปาร์ตี้เนี่ยดื่มแอลกอฮอล์เยอะเกินไป เวลาที่เราดื่มแอลกอฮอล์สารความสุข สารของความตื่นตาตื่นใจ โดพามีนต่างๆ มันพุ่งสูงขึ้นมาก และเวลาที่เราไม่ดื่มแล้วกลับมาบ้านเนี่ยมันก็จะมีความ hangover แล้วก็มัน hangover ไม่เท่าไหร่ มันทำให้ระดับสารเคมีของพวกเขาเนี่ยลดต่ำลง แล้วเวลามันจะกลับขึ้นมาเนี่ยมันกลับขึ้นมาแบบไม่มีแรงไง เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะดื่มได้ถ้าเป็นสังคมปาร์ตี้ แต่ถ้าเราต้องรู้ว่าเอ้ยถ้าวันนี้ร่างกายของเรามันยังไม่พร้อมนะนะอย่าใช้แอลกอฮอล์เนี่ยในการเยียวยาอารมณ์ตัวเองเลย มันจะช่วยได้ช่วงหนึ่ง แต่เวลาเรากลับมาเนี่ยแหละ มันจะแย่กว่าเดิม ก็ฝากไว้ให้ทุกคนได้ลองมาปรับจัดการในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นความสุขชั่วคราวเนี่ยลองเอาออกไปนะผู้คนบางคนที่เรารู้สึกว่าเราใช้เวลาคุยแค่นี้เราก็ใช้เวลาคุยแค่นี้พอมี boundary มีขอบเขตเป็นของตัวเองให้เก่ง ข้อสี่นี้แน่นอนสำคัญเราต้องมาพัฒนาในการกิน การนอน การออกกำลังกายของพวกเรา เรารู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ได้ทำเป็นรูทีน หลายๆคนที่หายจากอาการซึมเศร้า หายจากอาการวิตกกังวลเนี่ยเขาจะมีรูทีนที่ชัดเจน เช่น กินเป็นเวลา แล้วก็กินอะไร กินอย่างไร แม้แต่กระทั่งเรากินอาหารที่มีประโยชน์มากๆ แต่เราเร่งรีบในการกิน เรารีบมากเลย ระบบการย่อยมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นกินอะไร กินอย่างไรสำคัญ กินอะไรที่เป็นประโยชน์ กินอย่างไร กินแบบช้าๆ รู้สึกลิ้มรส ไม่ได้กินไปแล้วก็ดูมือถือไป บุคลิกแบบนี้เนี่ยนะ มันอาจจะไม่เป็นทุกคนก็ได้ บางคนอาจจะทำได้นะ บางคนมีจิตใจสภาพแข็งแรงแล้วก็ดี แต่ถ้าบางคนที่กำลังเยียวยาตัวเองอยู่ตอนเนี้ย ลองมาปรับนะในการกินของเราให้ดีนะ กินอะไร กินอย่างไร อย่างไรคือเร็วหรือช้า หรือเป็นความละเมียดละไม มีความสุขในการกินของเรา สอง การนอน การนอนเนี่ยหลายๆคนชอบพกโทรศัพท์มือถือเข้าห้องนอนใช่ไหม การนอนเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เริ่มปรับเป็นการนอนแบบตรงเวลา ตื่นตรงเวลา ให้นาฬิกาชีวิตเนี่ยมันตื่นแบบโดยที่มันสดชื่น เราได้หลับแบบลึกจริงๆนะอะไรที่มาขัดขวางการหลับลึกของเราล่ะ เราต้องตั้งคำถาม เวลาที่เรามีอะไรมากวนใจเราต้องตั้งคำถามกับตัวเอง อะไรที่มันทำให้เราไม่หลับลึก มือถือไหม ค่อยๆปรับในแต่ละส่วน ถ้าทุกคนถามคุณแอน คุณแอนก็จะบอกว่าคุณแอนก็จะไม่ให้อะไรมารบกวนเลยในการนอนนะ งานผู้คนนะอาจจะมีการดูการ์ตูนเล็กน้อยก่อนนอนบ้าง ให้มันแบบสมองมันดูรีแลกซ์ดูผ่อนคลาย ไม่คิดเรื่องงานมากเกินไป แล้วก็อ่านหนังสือนิดหน่อยประมาณ ห้าถึงสิบ หน้า แล้วก็นอน แล้วก็ตื่นมานาฬิกาชีวิตตื่นมาปลุก หกโมงเจ็ดโมงเช้า ตื่นขึ้นเด้งขึ้นแล้วก็ออกมาทำงาน นี่คือการทำให้การนอนเราเป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นเวลา แล้วก็การ movement ตั้งวินัยกับตัวเองว่าอาทิตย์หนึ่งสักสามวันเราต้องออกไปเดินเจอธรรมชาติเจอแดดบ้าง ให้เราได้มีวิตามินดีธรรมชาติ ให้ร่างกายเราได้มีสารเคมีความสุขธรรมชาติที่มันหลั่งขึ้นนั่นเอง ข้อที่ห้า เราต้องเรียนรู้ในการ plan ที่จะเดินไปข้างหน้า plan thing to look forward to เวลาที่เรารู้สึกซึมเศร้า เวลาที่เรารู้สึกกังวลเนี่ย เรามักจะติดอยู่ในความเป็นอดีต ชีวิตเรามันไม่มุ่งหน้าไปทางไหน หรือเราก็ไปติดอยู่ที่ว่าเรามุ่งหน้าไปแล้วเนี่ย เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะได้ เมื่อไหร่เราจะหา เมื่อไหร่จะดี เมื่อไหร่เราจะสำเร็จ เราจะอยู่นู่นกับอยู่นู่น มันมันจะไม่อยู่ตรงกลางเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่เราตื่นมาทุกเช้าเนี่ย อย่างเช่นถ้าวันนี้เรามีอาการซึมเศร้า หรือว่าเรารู้สึกกังวลเนี่ย ให้เราลองจัดเวลาในการสะสมความสำเร็จเล็กๆ ว่าเฮ้ยวันนี้เราตื่นเช้านะ เราได้อ่านหนังสือนะ ให้เรามี plan ที่เราได้ move forward หรือเราอาจจะแบบโหซึมเศร้ามากจากความรักที่ผ่านมา ก็ให้เราลอง plan ว่าแล้วความรักครั้งต่อไปมันควรจะต้องเป็นอย่างไร แล้วเราจะพัฒนาตัวเอง เราจะดูแลตัวเองยังไงบ้างนะ วันนี้เราจะไปยิม วันนี้เราจะ plan forward ยังไง ให้สะสมการ plan ของเรา การลงมือทำของเราวันละนิด ให้เรารู้สึกว่าเราได้เคลื่อนตัวไปข้างหน้าสม่ำเสมอ เราอาจจะหยุดพักบ้าง เราหยุดพักเพราะว่ามันเหนื่อย เราก็เพียงแค่นอนนะ เราก็เหนื่อยแล้วก็นอน แล้วเราก็ตื่นขึ้นมา เฮ้ย มีอะไรทำพรุ่งนี้ มีอะไรทำวันนี้ เราก็ค่อยๆ plan ต่อไป ซึ่ง process นี้เนี่ยไม่อยากให้ทุกคนบังคับตัวเอง ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าต้องแบบฉันต้องดี ฉันต้องเก่ง มันก็จะเป็นความสะสมความ คาดหวังในตัวเองมากขึ้นไปอีก ลองดูนะคะ ลองดูใครที่กำลังอยู่ในภาวะแบบนี้นะ ซึ่งหลายๆคนคุณนั้นว่าในชีวิตครั้งหนึ่งต้องเคยมีต้องเคยเป็น ซึ่งห้าทิปนี้เนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดู แล้วเราก็สามารถที่จะคิดในรูปแบบของตัวเองก็ได้ ห้าทักษะนี้เป็นห้าทักษะที่ให้ทุกคนได้เริ่มปูพื้นฐานก่อน อันแรกเลยก็คือทักษะช้าลง อันที่สองเลยก็คือทักษะ พาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง grounded to nature อันที่สามเอาสิ่งที่มันรบกวนความสุขของเราออกไปบ่อยๆ อันที่สี่ให้มาปรับกิจวัตรการกิน การนอน การออกกำลังกาย และอันที่ห้าให้เรา plan ในการ moving forward เดินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ ด้วยความรู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยความรู้สึกว่าวันนี้มันทำดีแล้วพรุ่งนี้เราทำใหม่ ซึ่งห้าเทคนิคนี้นะคุณแนนก็พยายามรวบรวมงานวิจัย แล้วก็สิ่งที่คุณแนนได้ใช้กับตัวเองมาให้ทุกคนกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน ให้ทุกคนได้มีสุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับคนรอบข้าง สร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับโลกนี้กันต่อไป แล้วก็ใครชอบในการเรียนเรื่องของทักษะความสุข ทักษะ mindfulness ทักษะการ slow down ที่คุณแนนบอกเมื่อกี้นี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามคุณแนนในเว็บไซต์หรือในเพจได้ในห้องเรียนความสุข เดี๋ยวคุณแนนจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ ใครอยากเรียนทักษะอะไรเสริม อย่างเช่น ทักษะความสุขนะ การวางตารางตัวเองในการพัฒนาความสุขยังไง ทักษะการคิดบวก ลองไปคลิกติดตาม แล้วก็ดูรายละเอียดได้ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทีมงานได้เลยนะคะ วันนี้คุณแนนแล้วก็ทีมงานห้องเรียนความสุขไปก่อน สวัสดีค่ะ